ซ้ายมือของเรา ก็เห็นวงกลมรูปดาว
นี่ไง
นั่นก็คือลานดาวเป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่
อ๋อ
9 ที่ทางเขื่อนของเราได้ปรับปรุง ตั้งแต่ดอกไม้ให้ได้ไปถ่ายรูปชมวิวได้ด้วยนะคะ ข้างล่างสวยงามมากเลยค่ะ
<laughs> เสียงน้องน่ารักมากเลยค่ะ
ทำเสียงแบบน้องนี่
ทำไม่ได้ค่ะ
อ่า
น้องน่ารักแต่เราทำแล้วต่อค่ะ
สตรอเบอรี่
ต่อเลยนี่แหละค่ะ
ค่ะสำหรับการท่องเที่ยวของเขื่อนขุนด่านปราการชล ทางเขื่อนของเราก็จะมีเรือหางยาวของชาวบ้าน
มึงอย่าพูดตามน้องนะ
ทำไมล่ะคะ
น้องมันเหมือนคนเดียวกันใช่ไหม
ใช่
เสียงแรกอาจจะเป็นเสียงเด็ก
โตหน่อยก็เป็นเสียงที่สอง
เสียงเออ แล้วถ้ามึงทำเสียงก็จะเป็นเสียงที่สาม
เสียงแก่ใช่ไหม
ชลาใช่
ตกรถเลย
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการรถรางของเขื่อนขุนด่านปราการชล
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย
กรุณาจอดรถให้ตรวจสอบวัตถุห้องกันให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ลากันแถวนี้เลยขอบคุณทุกคนสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย